สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าคุณยืนหนึ่งด้านใดในใจเขาตอนนี้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย ใบแรกคือคุณเป็นคนที่มีความสวยสะดุดตาเขา นะคะ สวยทั้งภายนอกและภายใน บางคนอาจจะมองว่าเราไม่ได้สวยอะไรมากมาย แต่ว่ามันถูกตาเขา มันสวยในมุมมองของเขาอะค่ะ ความคิด ปฏิภาณไหวพริบ บางทีอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเขาอาจจะชอบคนนิ่งๆไว้สวยแล้วนิ่งเงียบอย่างเงี้ย หรือแบบ การแต่งตัวทรงผม คุณดูสะอาดสะอ้าน คุณดูไม่เยอะอะดู ธรรมดาแต่ว่ามัน มีจุดเด่น อาจจะเป็นใบหน้า แววตา ปาก จมูก อะไรเงี้ย ปากอวบอิ่มอย่างเงี้ยคุณ หรือว่าเป็นผิวพรรณก็ได้ อันเนี้ยคือยืนหนึ่งแล้วอะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาแบบ เป็นคนที่ กำลัง เหมือนมีความเครียด มีความทุกข์ภายในใจ คือเจอพลังงานนี้คุณเข้าไป หรือได้คุยกันได้มีปฏิสัมพันธ์เข้าไป คือ มันทำให้เขามีความรู้สึกว่าเหมือนตัวเล็กตัวน้อยเลยนะ เหมือนคุณไปมีอิทธิพลต่อใจเขามากอะ เป็นไปมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขาด้วยอะแต่ว่า สิ่งนี้คือ เขาไม่ได้บอกใคร มันเป็นพลังงานที่แอบชื่นชอบคุณก็ยังได้เลย มันเป็นพลังงานที่แบบ เจอพลังงานใหญ่ๆจากคุณจัดเข้าไปอย่างหนัก แล้วทำให้เขา พร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเอง พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดว่าเขามีพฤติกรรมอะไรที่จะต้องแบบ ดูแลใส่ใจเยียวยาในอารมณ์ในความรู้สึกของเขา เมื่อได้พบคุณหรือมีปฏิสัมพันธ์กับคุณนะจะในเชิงพูดคุยนะคะดีลงานกัน หรือว่าเป็นลูกค้าเป็น ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันอย่างเงี้ย เขาจะค่อยๆเข้ามาแบบ อยู่ในกลุ่มเพื่อน อยู่ในแวดวงสังคมเดียวกับคุณเพื่อที่จะ ซึมซับพลังงานบางอย่างในตัวคุณที่อาจจะไปรักษาเยียวยาความรู้สึกบาดแผลในใจของเขาได้นะคะ พลังงานของคุณอะลงมาพร้อมเหมือน The Tower อะ มากับการเปลี่ยนแปลงหรือเป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดอะไร ตัวคุณเป็นพลังงานใหญ่และพลังงานแรงมาก คุณเป็นคนดวงแรงหรือเปล่า คุณเป็นคนที่ไปอยู่ที่ไหนก็ ทำให้ที่นั่นเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ไปในทิศทางที่ดี นะคะ หากเขานะคะหากเขาเป็นคนที่ เหมือน อาจจะเป็น ไอไม่ได้บอกว่าไม่ได้อยากจะบอกว่าเขาเหมือน เป็นโรคร้ายแรง หรือเป็นคนที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตนะแต่เหมือนคนไม่มีแรงบันดาลใจอย่างเงี้ยไหม เหมือนถูก สภาวะแวดล้อม บีบคั้น จากครอบครัวจากเพื่อนฝูงหรือจากหน้าตาทางสังคม เป็นคนที่พูดอะไรเยอะไม่ได้น้ำท่วมปากหรืออะไรก็เอออห่อหมก ไปหมดอะแต่ว่าเหมือนตอนนี้เหมือนเขามีคุณแล้วเหมือนเขาได้แบบขุนพลอะไรอย่างเงี้ยเหมือนได้แม่ทัพลง มาร่วมด้วยในกิจการงานนี้ในสาขานี้ในหุ้นส่วนนี้ ในสภาวะแวดล้อมเนี้ย คุณคือแบบยืนหนึ่งในด้าน ความสตรองนะสิ่งที่ไอมองอะ มาแบบ tower คือมาเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันโดยเฉพาะเปลี่ยนแปลง ในตัวเขาอะสิ่งหลักๆสิ่งใหญ่ๆพฤติกรรมนิสัยหรืออะไรบางอย่างในตัวเขาอะ เหมือนเขาต้อง ออกจากสิ่งเก่าๆที่เขามี ทำลาย ความสัมพันธ์ไหมถ้าเกิดเขามีความสัมพันธ์แย่ๆกับคนรอบข้างหรือแม้แต่คนรักเขาคนหรือถ้าเกิดเขาเจอความกดดันความบีบคั้นจากคนรักของเขาเขากล้านะกล้าที่จะแบบ แยกกันอยู่หรือห่างกันก่อนอะไรแต่ว่าไม่ใช่แบบ เพื่อที่จะมาสานสัมพันธ์อะไรกับคุณนะมันไม่ใช่แต่คุณไปจุดประกายอะไรบางอย่างที่ทำให้ เขาต้องกล้าเปลี่ยนแปลงนี่ประมาณว่านี่คือชีวิตเธอนะประมาณว่า ถ้าเธอไม่ดึงตัวเองไม่พยายามปีนป่ายขึ้นมาจากหุบเหวอะ ใครจะช่วยเธอได้อะไรเงี้ย พลังงานของคุณเหมือนกับ โรยเชือกให้อ่ะจะขึ้นมาไหมอย่างเงี้ยไม่ขึ้นก็ตามใจไม่ได้บีบบังคับใครอ่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ซับซ้อนแต่คุณ ไม่ได้ใช้เสน่ห์นั้นที่จะไปทำให้คน หลงงมงายหัวปักหัวปามงูหัวไม่ขึ้นไม่ใช่แบบนั้นแต่คุณเป็นแบบเนี้ยพลังงานของคุณคือเหมือน แม่สาวเสือไม่ได้แคร์ใครแซ่บ ยิงตรงนะคะตรงไปตรงมาชัดเจนพูดน้อยต่อยหนักอย่างนี้ด้วยหรือเปล่านะ แต่ว่ามีผลต่อสุขภาพจิตเขาสุขภาพใจของเขาแต่ว่าแกร่งขึ้นแน่นอนจากคนที่ อ่อนแอบางคนจิตใจอ่อนแอนะพอได้คุณไปเสริมเหมือนมีเพื่อนเฮ้ยนี่เพื่อนฉันอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำให้แก๊งทำให้กลุ่มแบบไม่มีใครกล้าแหย่มากจะมาในลักษณะแบบนั้น คือเขาคลายทุกข์นะเหมือนเขาได้ปลดปล่อยอะเขาอาจจะเคยเจอความอยุติธรรมมาเขาอาจจะเผชิญหน้ากับคือมันอยู่ในระบบอะจะเป็นระบบการเมืองหรือระบบที่มันไม่ถูกต้องรู้สึกผิดหวังกับกระบวนการยุติธรรมบางอย่างเนี่ยแต่พอมาเจอคุณแล้วเฮ้ยมันต้องสู้ดิลุกขึ้นสู้อะไรเงี้ยเขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่าไปยอมอะไรใครง่ายๆไม่ได้นะอย่างเงี้ย คุณคือที่พึ่งพิงทางใจนะ แต่ว่าความน่าหลงใหลของคุณมันมีความลึกลับอยู่ในนั้น มันมากกว่าภายนอกนะคะมันมากกว่าภายนอกจริงๆเขาอาจจะเคยพบเจอการเจ็บปวดมาอย่างหนักก็ได้นะดูพลังงานแล้วอะแต่ตอนนี้คุณคือ ที่ยึดเหนี่ยว ที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ถ้าเป็นเพื่อนก็ถ้ามีเหตุการณ์ร้ายๆมาคือโทรหาคุณก่อนเลยอะ แล้วพอมาดู ตัวหินนะตัวไพ่ ตัวหินลูกนี้ก็จะมีพลังงานที่คล้ายๆกับ The Tower นะคะ แล้ว ไอเอามาแค่ลูกเดียวนะฮากาลัส เป็นพลังงานแรงนะคะแต่ว่าพอดูไพ่ตรงนี้แล้วมันเป็นพลังงานที่คนดวงแรงคนเหมือนพลังงานแม่ทัพพลังงานขุนศึกอะแต่ว่าไม่จะมาในแนวแบบ ไม่ค่อยกลัวใครมีความมั่นใจสูงแล้วก็ก่อนที่จะทำอะไรลงไปเนี่ยมีสติมีปัญญามีความอดทนอดกลั้นก่อน แล้วก็ดูพูดน้อยต่อยหนักนะไอ้ก็ยังมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่ยืนยันสวยหล่อพูดน้อยต่อยหนักนะ ดูแล้วรู้เลยยี่ห้อนี้คือยาแรงมากนะคะกะโหลกไขว้อย่าได้เข้าใกล้ไปนั้นค่ะแต่ไม่ได้บอกว่าคุณคือคนอันตรายนะไม่นะ แล้วทีนี้พอมาดู ไพ่นะคะใบนี้ Molybdenite นะคะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วย มันเป็น ถ้าจำไม่ผิดมันคือพลังงานของ การเปลี่ยนแปลง เนี่ยคุณเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง ความจริง คุณไปทำให้เขารู้สึกแบบ ไม่เปลี่ยนไม่ได้ละไม่ถีบตัวเองขึ้นไม่ได้ละ มันเป็นพลังงานการไม่ใช่กดดันนะขอใช้คำว่าผลักดัน ผลักดันชีวิต ของเขาอะเป็นผู้ที่เกิดมาเพื่อที่จะ ทำให้คนรอบข้างอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเงี้ย แม้แต่ตัวเขาก็เถอะอาจจะเป็นคนมั่นใจในตัวเองมากพอมาเจอคุณแล้ว บางทีเราอาจจะ ถ้าเกิดมั่นใจในตัวเองว่าคงอยู่ต่อไปแล้วคงมีแต่คนหมั่นไส้เราเพลาๆลงก็ได้อย่างเงี้ยพอมาเจอคุณก็แบบอยากที่จะ เปลี่ยนแปลงดูคุณสิก็มีความมั่นใจแต่ว่ามั่นใจในสิ่งที่ถูกที่ควรอย่างเงี้ยไม่ได้มั่นใจ จนเกินเบอร์นะคะ ความผ่อนคลาย เห็นดุดุนะ น่าจะเป็นคนดุด้วยไพ่นะคะ เป็นพลังงานที่แบบเกี่ยวกับ มีสิ่งที่แบบความขลัง เหมือนสิ่งที่มองไม่เห็นคอยดูแลปกป้องคุณอยู่ แต่ในขณะเดียวกันเหมือนกับว่าคุณก็ดูผ่อนคลาย ดูเป็นที่พึ่งพิง ดูมีมุมอ่อนโยนนุ่มนวลเหมือนกันนะ อาจจะ 20-30% ในตัวคุณก็ตามเถอะ แต่คุณจะมาในทรงที่แบบว่า น่าเคารพอะ สุภาพอย่างเงี้ย ดูดุ ดูเกรี้ยวกราด ดู fierce ก็จริง แต่ว่า มันมีมุมสุภาพข้างในอะ เหมือนรสชาติ เหมือนอาหารที่แบบมันมีความเผ็ดร้อนนะ แต่มันมีแบบมีกะทิอยู่ในนั้น แล้วมันก็มีเครื่องสมุนไพรอยู่ในนั้นด้วย มันไม่ใช่เผ็ด ถ้าเผ็ดมันไม่ใช่เผ็ดแค่พริก มันเป็นเผ็ดแบบเผ็ดน้ำมัน เผ็ดพริกไทยดำด้วยอ่ะ เขารู้สึกปลอดภัยตัวคุณน่ะนักเลงหรือเปล่า เป็นพลังงานแบบนักเลงด้วย ไม่พูดเยอะนะคะ แต่ว่ามีเพื่อนฝูงเยอะ มีทีมเยอะ มีแต่คนเข้าแบบ รู้จักคนเยอะนะ เป็นที่พึ่งพาเยอะ แต่ว่าไม่ได้แบบแสดงตัว แบบต้องรวมกลุ่มกันในทุกเย็นอะไรเงี้ย ไม่ใช่หรอก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ใครเดือดร้อนเนี่ย เหมือนเขาจะรู้โดยไม่ได้นัดหมาย เฮ้ยต้องช่วยคนนี้นะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องช่วยคนนี้นะ เขาถึงมองว่าคุณคือตัวแม่เหล็กหลักนะคะในสังคมนั้นหรือเปล่า มีความกล้าหาญด้วยนะคะ คาร์เนเลียน พลังสีของไพ่เนี่ยจะเป็นพลังงานของความน่าหลงใหลนะ ความกล้าหาญ มีชีวิตชีวานะ ความมีชีวิตชีวาในตัวคุณ เป็นความลึกลับซับซ้อนนิ่งสุขุมแต่มีชีวิตชีวา ก็ได้ใจไปเต็มๆแหละนะ มี passion อาจจะคล้ายๆกับอัศวินไม้ไพ่ใบเนี้ย หินรูนนี่ก็จะประมาณว่า Tower อะนะ นั่นก็แสดงว่าแล้วอัศวินไม้นะกับดาวตกด้วยเนี่ยเวลาทำอะไรนี่แบบพึบพรึบเดียวนะเสร็จ ลงมือทำสิ่งต่างๆคิดไวทำไว จุดประกายนะคะ จุดประกายบางอย่างในตัวของเขาด้วย ทองคำ เหมือนทองคำเปลวเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นทองคำที่แบบ เหมือนหล่อพระอะไรเงี้ยหรือเปล่านะไอ้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นพลังงานแบบทองคำกับควอชรวมกัน อันเป็นการรวมตัวของ ปัญญาแล้วก็ความบริสุทธิ์อยู่ข้างในอ่ะเป็นผู้มีปัญญาหน้าตาคือโบนัสนะหล่อเหลาน่ารักจิ้มลิ้มอะไรนะคือโบนัสคือคนที่มีหน้าตาผิวพรรณดีก็คือคนที่ สะสมศีลนะเป็นคนมีศีลมานะเกิดภพใดชาติใดก็รักษาศีลมีคุณธรรมอย่างเงี้ยผิวพรรณดีผ่องนะไม่เป็นโรคผิวหนังอะไรอย่างเงี้ย พลังงานชัดเจนว่า มีอานุภาพของการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่าไม่มีพลังงานปัญญาและความบริสุทธิ์ด้วยใบนี้ด้วยนั่นคือคุณไม่ได้มีพิษภัยต่อใคร แต่คุณทำให้ผู้คนรอบข้างแม้แต่ตัวเขาเนี่ยยืนหนึ่งในด้านนี้ก็คือว่าอานุภาพของปัญญาที่บริสุทธิ์ อาจจะแต่งตัวเซ็กซี่เร่าร้อนเร้าใจก็ แต่ว่าไม่ได้เป็นพิษภัยต่อใครแต่ว่าจะได้มาทำให้คุณเดือดร้อนนะคุณมีพรรคพวกเยอะ หูตาอย่างกับสับปะรดนะไปอยู่ที่ไหนมุมไหนนะเป็นบางทีใครๆเข้ามาใหม่แล้วจะแอบนินทาคุณว่าร้ายคุณเนี่ยคุณรู้เลยนะมีคนเล่าให้ฟังเลย แต่คุณจะ ใส่ใจไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่รู้อย่างเงี้ย ดูเป็นคนที่ไม่แคร์ใครนะไม่แคร์คำพูดไม่แคร์ ขี้ปากชาวบ้านด้วย แล้วก็อดทนด้วย คือมันถ้าอะไรก็ตามถ้าไม่ใช่เรื่องจริงถ้าข่าวลือเกี่ยวกับคุณมันไม่ใช่เรื่องจริงคุณก็นิ่งเงียบอาจจะเชื่อในเรื่องเวรกรรมด้วยก็ได้นะไม่รับสักอย่างของนั้นก็กลับไปหาคนที่ เขานำ เขาพูดเกี่ยวกับเราถ้าเราไม่รับก็เดี๋ยวจะกระเด็นกระดอนไปหาเขาเองอ่ะ คุณมีความผสมผสานเนาะระหว่างความนุ่มนวลความมี passion มีพลังงานความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ พลังงานหนักพลังงานแรงเป็นคนที่เกิดมาดวงแรงหรือเปล่านะคะ เหมือนใครทำอะไรแล้วถ้าคุณเป็นคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วผู้ที่ทำอะไรร้ายๆกับคุณอ่ะมันจะส่งผลให้กับเขาคนนั้น อย่างไวแล้วแรงเป็น2เท่า ดูดุนะดูน่ากลัว ดูเป็นเหมือนกับ มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวด้วยอ่ะ แต่มีคุณค่าไอ้บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากยืนหนึ่งในใจเขาเลยตอนเนี้ย ว่าจะไม่เปิดไพ่ทาโร่นะแต่ก็อดไม่ได้อยู่ดี เอาสำหรับนี้กล่องนี้ละกัน ขอไพ่3ใบและใต้สำรับ1ใบ เมื่อคุณเป็นแบบนี้แล้ว เขาอยากบอกคุณว่าอะไร10เหรียญออกมากับเด็กไม้ เนี่ยคุณได้ Tower จริงๆนะ แล้วคุณได้ Temperance เหมือนกับไพ่เนี้ยที่แบบ heal อะ คุณเหมือนผู้ที่ลงมาเปลี่ยนแปลงลงมา heal ลงมาจัดการอะไรบางอย่างให้เข้าที่เข้าทางกับระบบอะจัดการให้ระบบที่แบบแย่ๆแล้วดีขึ้นนะคุณ แล้วคุณเป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่องเนี่ยจริงๆนะปัญญาคิงดาบอะ มีปัญญาที่บริสุทธิ์ผุดผ่องไม่ได้มีลับลมคมในหรือเล่ห์เหลี่ยมหรือว่าแบบมาแบบคอร์รัปชันหรือเข้าข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลยคุณแบบ เหมือนเบื้องบนส่งมาณจุดนี้อะไรเงี้ย เขาอยากบอกว่า ใช่คุณมีอิทธิพลต่อเขามากนะคะ10เหรียญ Tower Temperance King ดาบ มาเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างในองค์กรนี้ในครอบครัวนี้ในกิจการงานนี้นะคะมาทำให้เกิดความสมดุล เขารู้สึกยังไงในตัวคุณ ขอใบเดียวเน้นๆเลยมาเขารู้สึกยังไงในตัวคุณตอนนี้ ที่คุณเป็นแบบนี้ดูดุดูน่ากลัวจังเลยอะแต่ดูจริงใจมาก ทุ่มเทแบบสติปัญญาพลังสมองพลังแรงกายแรงใจ ให้กับภารกิจนี้อะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ควีนเหรียญเลยอะเธอทรงคุณค่ามาก และอยากบอกคุณว่า อัศวินดาบอยากติดต่อเดี๋ยว take action แน่คนคนนี้ เดี๋ยวติดต่อแน่นะ ติดต่อกลับมาแน่ แต่จะไม่บอกว่าตอนไหน นะสองไม้อยู่ไกลนี่ แต่ยังไงก็ไม่ละวางสายตาจากคุณแน่ๆ ติดตามติดต่อยังรู้ แอบดูคุณอยู่ห่างๆ คิงไม้ นะพลังงาน คุณกับเขาอาจอยู่ตำแหน่งหรือว่าหน้าที่การงานพอๆกันหรือว่าความเก่งกาจหรือดวงของคุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ดวงของคุณมาเพื่อเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะปรับปรุงระบบหรือว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นแต่เป็นไปทิศทางที่ดีมากคุณมีอิทธิพลต่อใจเขามากต่อระบบนี้มากต่อการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตจิตใจเขานะทำให้เขาเข้มแข็งขึ้นแกร่งขึ้นแน่นอนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปในขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ